โอเคครับ สวัสดี เพื่อนพี่น้องที่ใช้รถ R15 กันทุกคนนะครับ วันนี้ ได้ฤกษ์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับ นี่เลยเจ้าลูกชายผม ก็ นะครับ เป็น R15 ตัวแรกเลยสีแรกนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมทำสีใหม่ นะ จะน้ำเงินออกม่วงๆหน่อยถ้าจอดตากแดดนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับลูกอัพลูกไซส์ใหม่นะครับ เป็น ไซส์ขนาด 62 มิลนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อสูบใหม่เลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเรามาดูเลขใหม่ คือเปลี่ยนมาได้ 1,000 กิโลนะครับ เนี่ยจะ 1,000 แล้วแหละ อีกนิดเดียวทำไมไม่เห็น นี่นะครับ โอเค ก็ คราวนี้ก็เลยจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับเพิ่งขี่มา เราจะมาแกะดูว่า ลูกสูบตัวนี้ที่ใส่เข้าไปแล้วนะ มันจะ มีปัญหาน้ำมันเครื่องเหลือน้อยหรือไม่นะครับ ในระยะ 1,000 กิโล น้ำมันเครื่องที่ผมใช้นะครับ เป็น ยี่ห้อซิกนะครับ M9 เดี๋ยวขออนุญาตโอเคหาเจอแล้วนี่นะครับ ซิก M9 10W40 ถามว่าโอเคไหมก็โอเคนะ แต่ว่า วิ่งได้ประมาณ 500 กว่ากิโลเกียร์ก็เริ่มแข็งนะอันนี้ทิ้งไว้มีคราบดินคราบอะไรเพียบ 10W40 นะครับ ขนาด 1 ลิตรนะครับ สั่งมาจาก Lazada นะครับ โอเค เราจะมาดู ตัวนี้ของเราดีกว่านะ คันนี้นะครับผมอัพไซส์ขึ้นเป็นลูก 62 มิลนะครับ คราวนี้ก็เลยนี่เลยเอาเจ้านี้เลยมา แอมซอหรือเปล่า ไม่รู้อ่านถูกไหมนะครับ ได้ยินเขาว่าดี นะ แต่ตัวนี้ไม่เต็มลิตรนะครับ นี่ดูกัน ไม่เต็มลิตรนะ 946 มิลลิลิตรนะครับ ยังไม่ถึงลิตรนะ โอเค เขาบอกว่านี่ฮะ ต้องบอกว่ามันเป็นที่ เขาฮิตกันจริงๆนะ ต้องบอกว่าเขาฮิตกันจริง แล้วก็หลายคนก็แนะนำนะครับ สำหรับคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็รุ่นพี่ที่ขับบิ๊กไบค์นะครับ ดูค่านะครับ MA MA2 API SN นะครับ เพียบเลยใช้ได้หมดเลยนะ อันนี้ถามว่าซื้อจากไหน เอาตัวแทนจำหน่ายมีเยอะครับ หรือว่าใน Facebook ใน Lazada ก็ได้นะครับ นี่ราคา 400 บาทนะครับ ราคาตามนี้เลย โอเค เราจะมาลื้อกันนะครับ อันนี้ก็เป็นกระปุก เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่อยู่ในร้านนะ ผมเทออกหมดละ จะมีคราบเงาๆหน่อยนะครับ แต่ว่าเราจะมาดูกันว่ามันเหลือเยอะไหม โอเคผมขออนุญาตแกะก่อนสักครู่หนึ่งฮะ โอเคครับ นี่คือสภาพน้ำมันนะที่ เราเปลี่ยน นะ ไขออกมา ก็ถือว่าเหลือเยอะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเติมกลับในขวดกระปุกเดิมเลยของซิกนะ ว่ามันจะเหลือเยอะแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันจะเหลือปริมาณเท่าไหร่ เสื้อสูบตัวนี้กับลูกสูบเบอร์นี้ขนาดนี้นะครับ มันกินน้ำมันเครื่องไหม นะ แต่ว่าบอกเลยว่า torque นะครับ torque มาเต็มแน่นอน torque มาเต็มนะครับ บิดสนุกมากนะครับ ทั้งต้นกลาง ปลาย แต่ปลายจะอั้นๆหน่อยนะต้องไปไล่แคมไล่ ทำวาล์วให้มันโตขึ้นนะครับ แล้วก็ไล่ท่อใหม่ ปลายก็น่าจะได้เยอะนะครับ ของผมก็152รอบตัดเหมือนเดิมนะครับ รอบก่อนนี้เป็น ลูกสูบ ชุดคิดอัพ ซีซีเป็น165ชุด165ก็ขี่ดีครับขี่สนุกเลยแหละนะ ก็มาเปลี่ยนอีกนะครับ เปลี่ยน up ขึ้นอีก up size ขึ้นอีก ท่อก็ผ่านะครับ โอเครอให้มันหยดติ้ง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 ไปก่อน เราก็จะมาเอาแอมซอใส่ ผมว่ากองไอ้นี่น่าจะหล่นลงไอ้ที่อยู่ใน ขีดตรงนี้ มันน่าจะหล่นลงหรือเปล่าวะ ร้อนครับพี่น้องร้อนมากเพราะว่าผม เพิ่งขี่ออกมา จากในเมืองเมื่อกี้นะครับประมาณ20เกือบ30กิโล25กิโล โดยประมาณ ก็ร้อนๆ คือสาเหตุที่ผมเปลี่ยน 1,000 กิโลนะครับเพื่อที่จะสังเกตนะครับว่าน้ำมันเครื่องเราเติมไป 1,000 กิโลมันหายไหม นะครับว่ารถมันยังมีปัญหากินน้ำมันเครื่องหรือเปล่านะครับ รอบก่อนก็กินนะ ชุด165นี่คือ 1,500 นี่คือเกลี้ยง 1,500 นี่คือเหลือน้อยมากนะอันนี้ก็ถือว่าเหลือเยอะนะ ผมว่าเหลือเยอะนะ นี่ไงตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาตล้วงเลยนะครับ สปริงมันยากนี่นะ ออกมาแล้ว ก็เดี๋ยวจะได้ใส่กลับคืนนะครับแล้วก็เราจะมาเติม ตรง กลับคืนที่กระแป๋งเดิมนะครับ กระแป๋งน้ำมันเครื่องตัวเดิม นี่ก็สะอาดนะครับ ไม่มีคราบไม่มีเศษ ของวัสดุ อื่นใด นะ คราวนี้เราจะใส่กลับเข้าไปนะครับ โอเคครับ
เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเพื่อนๆไข ฝาอ่างน้ำมันเครื่องนะครับ อย่าไขแรงมากนะครับ เอาแค่พออยู่ก็พอ แจ๊กเดียวนะครับ เพราะว่าอย่างหนึ่งคือเราไม่มีประแจปอนนะครับ ถ้ามันขาดหรือว่าน็อตเกลียวมันหวานนี่คือเรียบร้อย ก็จะลำบากเราไปหาซื้ออีกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเติมน้ำมันเครื่องนะครับ ที่เราเปลี่ยนออกมากลับเข้ากระปุกเดิม ดูว่ามันจะ เหลือเยอะไหมนะครับ ในกระปุก1 ลิตร โอเค เดี๋ยวขออนุญาตวางกล้อง มาดูกัน นี่ฮะกระปุกน้ำมันเครื่องเดิมนะครับ ที่ผมใช้ตอนผ่าเครื่อง ไม่มีนะ นี่นะไม่มีน้ำมันเครื่องนะนี่เราจะมาดูแถบนี้กันครับนี่แถบข้างกระป๋อง โอเคเดี๋ยวจะค่อยๆเท จะเปลี่ยนอยู่ดีป่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
มันก็ดำเลย
ดำครับพี่ดิ ดำมากพี่น้องเอ้ย1,000 กิโล อันนี้คือน้ำมันเครื่องตัวนี้ผมใส่ตอน ประกอบเครื่องเข้านะครับ ชุดลูก62 มิล คือน้ำมันดำมาก แทบจะไม่หนืด แทบจะไม่หนืดเลยนะ ในระยะ1,000 กิโล โอเค เดี๋ยวมาดูกันฮะขนาด800ครับ ตอนนี้เหลืออยู่800 800 มิลลิลิตรนะครับ หายไป200 1,000 กิโลหายไป200ครับ ซิก โอเคนะ ไม่ได้ อันนี้คือเราไม่มีผลกับการค้าใดๆทั้งสิ้นนะครับ มารีวิวให้ดูเฉยๆนะเขาก็ไม่ได้จ้างผมโฆษณานะครับ รีวิวจากผู้ใช้จริงนะ โอเค คราวนี้เราจะมาใส่ตัวนี้ครับ นี่ ว่ามันจะดีแค่ไหนนะ อันนี้ก็ เช็ดแล้วก็เอาไปเทลงกระปุกนะครับ ก็คือเหลือ800นะครับ800 มิลลิลิตรนะ 1,000 กิโลนะครับ 1,000 กิโล นะ ซิก M9 นะครับ M9 นี่แหละนะ ที่มีไอ้นักกีฬาฟุตบอลอะไรเนี่ย ผมก็ไม่รู้จัก เพราะว่าผมก็ไม่ดูไม่ค่อยสันทัดเรื่องฟุตบอลนะครับ เมสซี่หรือเปล่า นะทีมชาติอะไรบาร์เซโลนานะครับ น่าจะประมาณนี้แหละ โอเค แล้วเราจะมาเติมนะครับ เจ้าตัวนี้ใส่รถเราเขาบอกมาตรฐานอเมริกาแต่ก็ยังไม่รู้ว่ามันดีแค่ไหนนะครับ มาเติมกันเลยนะครับ หลายคนสงสัยว่าน้ำมันเครื่องยี่ห้อนี้มันไม่มี เขาเรียกอะไรฟอยล์กระดาษฟอยล์อยู่ตรงฝา ผมก็ยังไม่เคยใช้นะ แต่ซิกมี ดูกันฮะ นี่ครับซิกจะมีนะ ของซิกมีนะครับ มีนี่ตรงฟอยล์ตรงนี้นะครับ ที่อยู่ตรงฝา โอเค นะ ปิดก่อน แต่เราจะมาเปิดของแอมต่อนะฮะขออนุญาตบิดขออนุญาตใช้เท้านะครับเพราะว่ามือหนึ่งถือกล้อง โอเคหมุน ยังไม่เปิดนะกระแปงนี้ยังไม่เปิดนะครับ แต่กำลังจะเปิด โอเคนี่ กระแปงนี้ไม่มีนะฮะ เห็นไหม ผมได้ยินแต่เขาพูดนะแต่มันไม่มีจริงๆพี่น้อง แล้วก็เนี่ยมันจะมี คล้ายๆเป็นเหมือนแผ่นยางอ่ะเหมือนแผ่นไอเนี่ย กั้นอยู่ กินน้ำมันก็โอเคไม่เหม็นนะ ขนาดไม่เต็มลิตรนะครับ โอเคเราจะมาดูกัน จำขนาดนี้ไว้ให้ดีนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเปลี่ยนรอบหน้า ผมก็จะเอากระแปงนี้มาใส่มันไว้เหมือนเดิมเทเลยนะครับนี่ ไม่ใช้กลวยอยู่ไหนวะเดี๋ยวไปหากลวยก่อนง่ายไม่มีกลวยก็เดี๋ยวผมใช้วิธีนี้แล้วกันจะเอาลงจาก stand service นะครับ ก็ให้มันเอียงข้างหนึ่งโอเคเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ เติมเลยนะครับ
เปลี่ยนหัวเทียนใหม่มันบ่ติดติหอม
ว่า
โอ้บ่ติดแล้ว สายอัน ตกเฉยๆ ตอนนี้บอกว่าจะเข้าไปเปลี่ยนหัวนกกระจอกเปลี่ยนหัวเทียนก่อนเอาไป
เพิ่นบ่มีรถใส่แหละ ก็น่าจะมีคันเดียวอะ
คนเดียวเหรอ
เนี่ย หยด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 
ว่าแบตมันโอ้ดีดีรถคัน
พ่อจับรถเอียงไงเนี่ย จับรถเอียงไงยังไง โยกไปทาง บ่ได้เอากลวยออกมา
เองทางไหน
เอียงไปทางพ่อเอาเอียงไปยกไปเลยเอียงไปเลย โอเค เดี๋ยวไปอีกเอียงไปอีก กลวยก็จะใส่ ปั่นไม่เปิดเอา เชียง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  ละโอเค
โอ้ยมันบ่ได้
โอเคครับเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะว่าหลังจาก
โอเคครับหลังจากที่เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนะ
ที่ใช้ไป
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเสียงเครื่องมันเป็นไง กดสวิตช์แล้วนะครับ นี่ ติดตาม เสียงท่อมันจะดังๆแบบอันนี้หน่อยนะ เพราะว่ารถผม มัน ขยายลูกมันก็จะ เสียงประมาณนี้นะ ก็ต้องผ่าท่อนะครับไม่ผ่าไม่ได้ เหมือนเดินหอบเลยใช่ไหม โอเคฮะพอเดี๋ยวข้างบ้านเขาอวยพรนะครับ สำหรับคลิปนี้นะผมก็จะจบ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับแค่นี้นะฮะนี่อุปกรณ์ไม่มีอะไรมาก แค่ตัวนี้ตัวเดียว นะครับโอเคฮะ สวัสดีครับ